จังหวัดระยอง เมื่อวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายสิทธิชัย บรรพต ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยอง มอบหมายให้นายจักรกฤษณ์ นิรมร ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมตรวจสอบเรื่องร้องเรียนร่วมกันกับนายชัยวัฒน์ ภูนิละมัย ผู้อำนวยการสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดระยอง พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดระยอง ดร.โนชญ์ ชาญด้วยกิจ ประธานชมรม โดยมีนายอานนท์ วงศ์แย้ม นายอำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง เข้าร่วมตรวจสอบ เรื่องร้องเรียนกรณีลักลอบขุดดินในเขตป่าสงวน พร้อมด้วย นายธรรมศักดิ์ เลาหภัยกุล กำนันตำบลน้ำเป็น นายวัลลภ ประธานราษฎร์ นายกองค์กรบริหารส่วนตำบลน้ำเป็น เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.น้ำเป็น เนื่องจากกรณีมีข้อร้องเรียนว่ามีการลักลอบขุดดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งผลจากการตรวจสอบปรากฏว่า พื้นที่เกิดเหตุอยู่ณบริเวณ เหมืองแร่หมู่ที่ 4 ตำบลน้ำเป็น อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้านนาและ ป่าทุ่งควายกิน มีร่องรอยการขุดตักดินด้วยรถแบ็คโฮเพื่อใช้เป็นสระน้ำสำหรับการเกษตร จากการตรวจสอบ ค่าพิกัดรอบแปลงพื้นที่แล้วพบว่าเป็นพื้นที่ที่กรมป่าไม้ไม่ส่งมอบให้จังหวัดระยอง จัดทำโครงการคทช.จำนวน 20 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวา และมีพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่อยู่นอกโครงการคทช.จำนวน 5 ไร่ 41 ตารางวา ทั้งนี้หน่วยป้องกันรักษาป่าระยอง 1 เขาชะเมา ได้ทำการตรวจยึดและร้องทุกข์กล่าวโทษ ฐานความผิดในมาตรา 54 55 และมาตรา 72 ตรี ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พ.ศ. 2484 มาตรา 14 และมาตรา 31 ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 และมาตรา 97 ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2535 ไว้ที่สถานีตำรวจภูธรน้ำเป็น เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าว ดร.โนชญ์ ชาญด้วยกิจ PP NEWS THAILAND รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
อิฐตัวนี้เป็นอิฐที่มีความแกร่งเพราะเผาด้วยเตามงและเผาด้วยฟืน ดังนั้นจะเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า เพราะว่าประโยชน์ที่สำคัญยิ่งก็คือเรื่องของ ไม่เปราะนะไม่เปราะแล้วก็ไม่เปื่อย ไม่เปลืองนะฮะซึ่งมีกระบวนการผลิตที่มีขนาดที่สมดุลเสถียรเหมาะสม เรามีขนาดหนา8 เซนก็จะฉาบด้วยปูนนะครับข้างละ1 เซนซึ่งประหยัดปูนประหยัดแรงประหยัดเวลา เวลาเราหยิบอิฐมาใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกด้านใดด้านหนึ่งเราหยิบมาก็ก่อได้เลย ทุกด้านเท่ากันนะครับ ถ้าตัดครึ่งหนึ่งก็สามารถวางขวางได้เลย นี่คืออิฐ แดงมังกรซึ่ง เป็นที่ขายอิฐรุ่นนี้นะครับ ซึ่งนำเข้าซึ่งโรงงานเราตอนนี้ผลิตส่ง3ประเทศด้วยกัน ส่งเวียดนามส่งกัมพูชา แล้วก็ส่งไทยนะครับบริษัทอิฐแดง2009เป็นบริษัทเดียวที่ ส่ง อิฐรุ่นนี้ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้กันทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เราส่งไปหลายล้านก้อนแล้วนะครับนะก็มีโครงการสำคัญสำคัญที่จะใช้อิฐมากมาย ก็ขอติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร 0869992009 ครับ ติดต่อได้ตรงกับคุณชอบสายยศเลยก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ